พามาชมคอนโดใจกลางเมืองสุขุมวิท 33 นะครับ โนเบิล อาราว สุขุมวิท 33 ที่นี่นอกจากทำเลดีแล้ว การออกแบบทุกอย่างน้อยแต่มากเรียบแต่โก้ตามสไตล์ของ Noble นะครับ มีตั้งแต่ปาร์ตี้เลาส์ต่างๆนะครับ โซน Living Co-Kitchen แต่ที่น่าสนใจที่สุดคือที่นี่เขาคงคอนเซปต์ Forest on the Hill ก็คือมีพื้นที่สีเขียวกว่า 1,000 ตารางเมตรครับ ข้างบนดาดฟ้า rooftop เนี่ยเขาจะมีจุดชมวิว รวมถึงสระว่ายน้ำแล้วก็ฟิตเนส ซึ่งเดี๋ยวผมจะพาไปชมกันต่อด้วยนะครับ นี่มุมนี้ ตรงนี้มีห้อง steam ด้วยนะครับ ถือว่าใช้ชีวิตใจกลางเมืองได้โดยที่ไม่ต้องออกไปไหนเลยครับทุกคน และวิวตรงนี้ดีแน่นอนนะครับ ใจกลางสุขุมวิทเลย ผมจะพาไปชมห้องครับ ห้องเนี่ยยูนิตพิเศษเลยมีแค่ 12 ยูนิตเท่านั้นนะครับ ในห้องนี้ขนาด 27 ตารางเมตร เปิดมาจะเจอ digital door lock นะครับ และตู้ชั้นวางรองเท้าแบบนี้ครับ โซนครัวให้จัดเต็มแบบนี้เลยนะ มี built-in ครบชุดเลยนะครับ เตาไฟฟ้า 2 หัว ลิ้นชักต่างๆ เครื่องดูดควันนะครับ backsplash ด้านหลังนะครับ ทำครัวได้จริงเลยครับทุกคนใครจะชอบอุ่นอาหารหรือจะแค่ตั้งเครื่องชงกาแฟไว้เนี่ย ก็สามารถเป็นมุมแบบ dining นั่งทานอาหารเช้าอาหารเย็นได้เลยนะครับ ตรงนี้นั่งได้ 2 ท่าน 3 ท่านก็ได้นะ แบบนี้นะครับ กั้นเป็นสัดส่วนแล้ว มีประตูกระจกบานเลื่อนกั้นห้องให้นะครับ และโซนห้องก็ยังวางนะครับ เป็นเหมือนชั้นวางของ ชั้นวางทีวีได้ อันนี้แล้วแต่ตกแต่งนะครับ ผมกล้าบอกเลยว่าคอนโดสไตล์โนเบิลเข้ามาอยู่แล้วเนี่ย เหมือนอยู่โรงแรม 5 ดาวเลยนะครับ ตู้เสื้อผ้าเปิดออกมา ไฟเปิดอัตโนมัติมุมนี้เป็นเหมือน walk-in closet นั่นเองนะครับ แล้วก็คือติดกับห้องน้ำเลยครับ ห้องน้ำเรียบหรูวัสดุทุกอย่างไม่ต้องพูดถึงเลย อยากให้มาดูเองนะครับ กระซิบเลย กระซิบดังๆเลยว่าห้องนี้มีแค่ 12 ยูนิต ราคาตอนนี้ดีมากๆ อยากรู้ว่าดีอย่างไร ให้ลองมาถามเซลล์ที่โครงการนะครับ เป็นราคาโปรโมชั่นจริงๆครับ Noble Around สุขุมวิท 33 ถ้ามีคนถามว่าห้องไซส์ไหนอยู่สบายๆเนี่ยครับ ผมคิดว่า 35 ตารางเมตร คือ type ที่ตอบโจทย์มากๆ ตัวอย่างเช่น Noble Around สุขุมวิท 33 ห้องนี้นะครับ one bedroom 35 ตารางเมตร ห้องนี้เข้ามาเจอครัวตัว L นะครับ ลิ้นชักต่างๆ เขาออกแบบมาให้แล้ว แน่นอนว่า 35 ตารางเมตรของคุณใช้พื้นที่ได้เต็มที่มากๆ ครัวดูครับ วางซิงค์ล้างจาน เปิดออกมาเป็นถังขยะนะครับ ข้างบนเนี่ยทุกซอกทุกมุมวางของได้หมดเลยครับ เตาไมโครเวฟนะครับ ใครจะวางเครื่องซักผ้าไว้ตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือใครจะเอาไปไว้ที่อื่นนะครับสำหรับคนที่จ้างซักรีดอยู่แล้วก็ได้ครับ เพราะว่าชีวิตกลางเมืองสุขุมวิทอย่างเราเนี่ย อาจจะไม่ต้องซักเองในห้องเนาะ ตรงนี้เป็นมุมทานข้าวครับ วางโต๊ะได้แล้วก็โซน living ตรงนี้ค่อนข้างกว้างนะครับ วางโซฟาได้ขนาดใหญ่ ชมวิวสุขุมวิทได้เต็มตาเลย เห็นไหมว่าท้องฟ้านั้นท้องจริงนะครับ ท้องฟ้าจริง เข้ามาห้องนอนยังคงมีพื้นที่กว้างวางเตียงได้ขนาดใหญ่นะครับ ระเบียงชมวิวได้เต็มที่ทั้งห้องนั่งเล่น แล้วก็ห้องนอน และ Noble นะครับขึ้นชื่อเรื่องการดีไซน์อยู่แล้ว เห็นไหมว่าคอมเพรสเซอร์แอร์ยังถูกดีไซน์มากับความเรียบโก้หรูในมุมเมื่อกี้เลยนะครับ ตรงนี้เป็นมุม walk-in closet นะครับ ก็คือวางตู้ได้นะครับ ติดกับห้องน้ำค่อนข้างสะดวกนะครับ เพราะว่าออกมาจากห้องน้ำแต่งตัวได้เลยนะครับ ลิ้นชักต่างๆ ทั้งบนและล่างมีช่องเก็บของครับ ห้องน้ำกระจกแบบนี้นะครับ แล้วก็กั้นโซนเปียกโซนแห้งไว้ให้แล้วเรียบร้อย Noble อราวน์ สุขุมวิท 33 ครับ เป็นแอร์แบบฝังฝ้าด้วยนะ นี่คืออีกหนึ่งความใส่ใจนะครับ ของคอนโดเรียบหรูโก้ใจกลางสุขุมวิทนะครับ ราคาตอนนี้เนี่ยถ้าเทียบกับคู่แข่งหรือบริเวณโดยรอบ เชื่อเลยว่าน่าสนใจมากๆ อยากให้ลองมาสอบถามที่โครงการดูนะ ทุกคนครับผมอยู่ที่คอนโดที่เปิดปิดม่านได้ด้วยแอปพลิเคชันตัวนี้นะครับเขารองรับการเปิดปิดไฟแอร์ทีวีไว้ให้แล้วนะครับ ส่วนที่ติดตั้งเพิ่มได้ก็คือม่านลำโพง รวมถึงกล้องวงจรปิดครับ เรียกว่าเป็นการอำนวยความสะดวกให้ชีวิตดีๆ บนมือถือของคุณครับ ที่คอนโด 55 ตารางเมตร 2 ห้องนอน Noble อราวน์ สุขุมวิท 33 แห่งนี้นะครับ เข้ามาเป็นโซน Living นะครับ ทั้งโต๊ะทานข้าวเนอะติดม่านแบบนี้นะครับ โซฟาและมุมครัว อันนี้เหมาะกับไลฟ์สไตล์คนเมืองนะครับ ก็อาจจะไม่ได้ทำครัวจริงจังมากนะครับ ถ้าจะทำทำได้ เพราะว่ามีทั้งเตาฮูดดูดควัน แต่บอกตามตรงก็คือไลฟ์สไตล์จริงๆ เราอาจจะสั่ง Grab อาหารนะครับ อาจจะมีเครื่องชงกาแฟบ้าง เวฟบ้างนะครับ และมุมนี้ก็มานั่งชมทีวี Netflix ต่างๆ ได้นะครับ แอปพลิเคชันเมื่อกี้เปิดปิดทีวีได้ด้วยเนาะ เข้ามาห้องนอนแรกครับ เห็นไหมว่าตู้เสื้อผ้าเขาเปิด ไฟก็จะเปิดปิด ไฟก็จะปิดด้วยนะครับ ห้องน้ำกว้างๆแบบนี้กั้นโซนเปียกแล้วก็โซนแห้ง นี่คือ Master Bedroom นะครับ ที่มีห้องน้ำในตัวนะ เปิดไประเบียง ระเบียงปลูกต้นไม้ชมวิว สวยงามได้เลยนะครับ วิวใจกลางสุขุมวิท 33 แบบนี้นะ คอมเพรสเซอร์แอร์เห็นไหมว่าเก็บอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยเลยมาดูโซนอีกโซนหนึ่งนะครับ อีกหนึ่งห้องนอนและอีกหนึ่งห้องน้ำ ห้องน้ำนี่ครับก็กั้นทั้งโซนเปียกโซนแห้งนะครับ สามารถอาบน้ำได้ด้วยนะ ก็มี rain shower กว้างเลยทีเดียว อีกหนึ่งห้องนอนเล็กเนี่ยทุกคนก็สามารถที่จะมาใช้ตรงนี้ร่วมกันได้นะครับ เดี๋ยวพาไปดูห้องสุดท้ายนะครับ เป็นห้องนอนที่สามารถวางตู้เสื้อผ้า เตียง ชมวิวได้ แน่นอนว่าห้องนี้ก็คืออยู่ได้ 2 ท่าน หรือจะเป็น 3-4 ท่านก็ได้นะ ถ้าแบ่งกันห้องละ 2-2 นั่นเองนะครับ Noble อราวน์ สุขุมวิท 33 ทุกอย่างออกแบบมาได้ดีมาก ข้อมูลเพิ่มเติมติดต่อที่โครงการได้เลยนะครับ